ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในป่าของจังหวัดทางเหนือของไทยนั้น มีเรื่องเล่าขานกันมายาวนาน เกี่ยวกับเส้นทางเก่าที่ว่ากันว่า ถ้ามีผู้ที่เดินผ่านช่วงเวลาหนึ่งจะไม่มีวันกลับออกมาได้เลย ชาวบ้านในท้องที่เรียกเส้นทางนี้ว่าทางผ่านวิญญาณ แม้หลายคนจะพยายามเตือนสติกันและกัน แต่แล้ววันหนึ่งก็มีหนุ่มสาวนักผจญภัยกลุ่มหนึ่งที่มาจากกรุงเทพได้ตัดสินใจมาสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้ และทางเดินเก่านั้น พวกเขาไม่เชื่อในตำนานและเรื่องเล่าของชาวบ้าน นำโดยต้นหนุ่มนักศึกษาที่มีความสนใจในเรื่องราวลี้ลับและความเชื่อท้องถิ่น และมินนักถ่ายรูปที่หวังจะจับภาพอะไรที่น่าทึ่ง กลุ่มของพวกเขาเริ่มเดินทางเข้าไปในป่าตอนเช้าตรู่ มีทั้งเสียงของนกและเสียงกระซิบของลมที่ดูเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวแปลกๆ ไม่นานนักพวกเขาก็พบกับหญิงชรานั่งอยู่ข้างทาง ผมขาวเผ้าตามองไม่เห็น แต่เธอเรียกชื่อพวกเขาได้อย่างแม่นยำ ต้นมินทำไมถึงมาที่นี่ เพราะหลายชีวิตได้หายไปจากที่นี้ ต้นไม่สนใจคำเตือนของหญิงชรา ยังคงพาทีมเดินหน้าต่อไป จนกระทั่งพวกเขามาถึงส่วนลึกของป่าที่แสงแดดแทบจะไม่สามารถทะลุผ่านม่านไม้ได้ ที่นั่นเสียงนกร้องดังขึ้นแปลกๆ มันเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก มินเริ่มรู้สึกผิดปกติ กล้องของเธอจับภาพได้ชัดเจนว่ามีเงาของเด็กหญิงกำลังเล่นอยู่กับสิงสาราสัตว์ แต่เมื่อมองขึ้นไปด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นอะไรเลย ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของมิน แต่ต้นยังคงเดินหน้าต่อไป โดยเชื่อว่าเป็นแค่ผลพวงของความเหนื่อยล้าเท่านั้น ตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน พวกเขาตั้งแคมป์กลางป่า ในค่ำคืนนั้นมินถูกปลุกขึ้นมาด้วยเสียงกระซิบที่กระตุ้นให้เธอตามมา นำพาเธอไปยังที่แห่งหนึ่งที่มีกองหินอยู่กลางป่า และในนั้นเธอพบกับรอยเท้าเล็กๆ ที่ปรากฏชัดเจนอยู่บนพื้นดิน มินตะโกนเรียกต้นและเพื่อนๆ แต่ไม่มีใครตอบกลับมา ตอนเช้าพวกเขาตื่นขึ้นมา พวกเขาพบว่ามินได้หายตัวไป ทิ้งเพียงกล้องถ่ายรูปที่เต็มไปด้วย ภาพที่หลอนกับภาพของตัวเธอเองที่ยืนอยู่ท่ามกลางกองหิน พร้อมรอยเท้าของเด็กๆ ที่รายล้อมรอบเธอ แต่ละภาพถ่ายพร้อมที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่มินไม่อาจจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่ ต้นและทีมงานพยายามค้นหามินอย่างไม่ลดละ ขณะที่ตามหาเธอในป่าลึก พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบและเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่ดังก้องไปทั่วป่า ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาหาทุกคนอย่างชัดเจน แต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้ต้นรู้สึกว่า พวกเขาต้องตามหามินให้พบ ไม่ว่าจะเสี่ยงภัยอย่างไรก็ตาม ในขณะที่พวกเขากำลังตั้งใจค้นหามินอยู่นั้น พวกเขาได้พบกับหญิงชราคนเดิมที่เคยเตือนพวกเขาเมื่อวันแรกที่พวกเขามาวิญญาณเด็กๆ ที่คุณได้ยินนั้น พวกเขาเป็นเด็กที่ไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้ และตอนนี้พวกเขาต้องการให้คนอื่นๆ เข้าร่วมเล่นด้วยกันในโลกหลังความตายของพวกเขา ด้วยความกลัวและความหวัง ต้นได้นำทีมเข้าสู่ใจกลางของป่า ที่นั่นพวกเขาพบกับร่องรอยของมินและเด็กๆ รอยเท้าเล็กๆ นำพาพวกเขาไปยังหุบเขาที่มีน้ำตกเล็กๆ และในที่สุดพวกเขาก็พบมินกำลังยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มเด็กๆ ที่เล่นด้วยกันอย่างมีความสุข มินหันมามองต้นด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะหลงลืม หัวใจของต้นเต้นแรงขณะที่เขาค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอ มินเอื้อมมือออกมาแตะที่มือของต้น และในขณะที่เขาจับมือเธอ วิญญาณของเด็กๆ เริ่มจางหายไปทีละคน คล้ายกับว่าพวกเขาได้รับการปลดปล่อย เมื่อทุกอย่างสงบลง มินได้กล่าวขอบคุณต้น ขอบคุณนะ ที่ไม่ทิ้งฉันไป เธอกระซิบเบาๆ ต้นรู้สึกโล่งอกที่พบเธออีกครั้ง แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่ามินที่เขาพบวันนี้ อาจไม่เหมือนเดิมที่เขาเคยรู้จักอีกต่อไป ในที่สุดกลุ่มนักผจญภัยกลับออกจากป่าได้สำเร็จ พร้อมกับเรื่องราวและประสบการณ์ที่ไม่มีใครกล้าเล่าต่อใคร หมู่บ้านและเส้นทางเก่านั้นยังคงมีเสน่ห์ลึกลับที่เตือนใจทุกคนถึงขอบเขตของความเข้าใจและความเชื่อที่มนุษย์ควรเคารพและไม่ควรล่วงล้ำ